สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องVHDL Basic นะครับ ก็จะเป็นเล่าเรื่องของภาษา VHDL เบื้องต้นนะครับ แล้วก็วิธีการใช้ตัว Model Sim ในการจำลองการทำงานของวงจรนะครับ โดยวงจรตัวอย่างที่เราจะใช้ก็เป็นตามรูปนี้นะครับ พอเอาไปเขียนเป็นสมการหรือเป็นฟังก์ชันก็จะได้แบบนี้นะครับ F เท่ากับ AB bar บวก A bar B นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวนะปรับโอเค เรามาเริ่มที่หน้าหนึ่งนี้ก่อนนะครับ การใช้ VHDL การเขียน VHDL นะครับ ก็หลักๆก็คือมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของสิ่งที่เรียกว่า entity นะครับ entity ก็คือ input หรือ output ทั้งหมดของวงจรนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือ architecture นะครับ ก็คือส่วนโครงสร้างของวงจรข้างในนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ Model Sim โอเคนะครับVHDL นะครับ เราสามารถเขียนที่ไหนก็ได้นะครับอ๋อในการเปิดใช้ Model Sim ครั้งแรกนะครับ ถ้าไม่อยากให้บล็อกนี้ขึ้นมาโผล่มาตลอดนะครับ ก็ติ๊กไปนะครับในการใช้close project อันนี้ผมทำการทดสอบเฉยๆนะครับ ในการใช้ Model Sim นะครับ สร้าง VHDL code หรือว่า VHDL project นะครับ เริ่มต้นด้วยการสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับจำเป็นจะต้องสร้างโปรเจกต์ไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ผมสร้างบนเดสก์ท็อปนะครับ จะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือตัวโปรเจกต์ไฟล์และก็ตัว VHDL code เองนะครับ อย่างแรกสุดก็คือสร้างมันขึ้นมาก่อนนะครับผมสร้างโปรเจกต์ไฟล์บนนี้ XOR ใส่ชื่อเป็น XOR gate แล้วกันนะครับเอาเวรกรรม โทษโทษโทษปั๊บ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 เวรกรรมมาสร้างก่อนก็ได้นะครับ โน้ตโน้ตโน้ตในโฟลเดอร์ลบทิ้งก่อนนะครับ XOR gate นะได้แล้วนะครับเอาใหม่นะครับ ก็สร้างจากโปรเจกต์ไฟล์นะครับ แล้วก็ไป browse เอาที่ desktop นะครับ คือเราจะสร้างในโฟลเดอร์นี้นะครับ browse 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 desktop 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 โอเค เจอแล้วนะครับ นะครับ ก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ไปนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็คือตั้งชื่อเดียวกับ e folder เนี้ยนะครับ XOR gate เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โอเคนะครับ นะครับ พอสร้างตัวโปรเจกต์ไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะถามว่าจะให้ add ไฟล์เข้ามาหรือเปล่า หรือจะสร้างไฟล์ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือสร้างไฟล์ใหม่ อันนี้คือเพิ่มไฟล์ที่เคยเขียนไว้แล้วนะครับ หรือจะทำอย่างอื่นนะครับแต่ของผมนะครับ เนื่องจากมันยังไม่มีนะครับ ไม่มีไฟล์ใหม่นะครับ ก็สร้างไฟล์มันขึ้นมาใหม่เลยนะครับ XOR gate นะครับแล้วก็ไฟล์ type นะครับ ของเราเป็น VHDL นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์มันจะมีแยกโฟลเดอร์ย่อยๆอยู่นะครับ เป็น top level อันอื่นๆไม่ต้องไปแก้มันนะครับ อันนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับวิธีการเขียนนะครับ ก็คือดับเบิลคลิกมันนะครับ มันก็จะโหลดหน้าต่างนี้มาให้นะครับ หน้าต่างด้านขวาก็จะเป็นหน้าต่างของ Editor นะครับกลับมาที่ตัวนี้ก่อนนะครับปึ๊บโอเคนะครับแล้วเอามาให้ดูสองข้างอย่างนี้แล้วกันนะครับ ในตัว VHDL จริงๆนะครับ เบื้องต้นก็จะมีอยู่ 3 ส่วนหลักนะครับ ก็คือส่วนของตัวหัวมันนะครับ หัวมันก็คือการเรียกใช้ library ต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น Entity แล้วก็ส่วนที่เป็น Architecture นะครับ โดยส่วนของหัวนะครับ ก็จะเป็น library ที่เราจะใช้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เอาตามที่ผมใช้ก่อนนะครับ I B R A R Y อ๋อ นิดนึงนะครับ ก็คือภาษา VHDL นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลมีค่าเหมือนกันนะครับ หมายความว่าคุณใส่เป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ไม่ต่างกันนะครับดังนั้นผมจะแบ่งออกเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าตัวไหนก็ตามที่เป็นคำสั่งเป็น logic หรือเป็นตัวแปรที่ตัว Model Sim หรือมันเป็นตัว Standard อยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้ตัวใหญ่หมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าตัวไหนที่เป็นสิ่งที่ผมประกาศขึ้นมานะครับ ผมจะนิยมใช้ตัวเล็กนะครับ เพื่อให้แยกออกง่ายๆนะครับลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ ตัวหนังสืออาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ ตึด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  property เหรอไม่ได้ Edit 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 preference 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 directory change นะครับ เดี๋ยวนะนะครับใน tool นะครับ ก็เดี๋ยวผมปรับฟอนต์ให้ดูก่อนนะครับ ฟอนต์ของตัวนี้คือ Source Window ถูกไหม Source Window Text Font ขยายขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค เป็นฟอนต์ 16 นะครับนะครับ จะได้ดูใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับ <coughs> ตัวถัดมานะครับก็คือตัว use นะครับ IEEE.std logic 164 .all นะครับนะครับ มันจะมีความคล้ายคลึงกับภาษาในการเขียนโปรแกรมหลาย ๆ ภาษานะครับ ก็คือในการจบคำสั่งนะครับ เราก็จะใช้ semicolon นะครับในการปิดนะครับอันนี้คือส่วนหัวนะครับ จากที่บอกว่ามี 3 ส่วนนะครับ ส่วนหัวไปแล้วนะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นส่วนของ entity นะครับ entity นะครับ ตั้งชื่อไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ entity นะครับ ชื่อ entity เนี่ยนะครับ ก็ให้มันตรงกับชื่อของตัวไฟล์นะครับ แล้วก็ชื่อ project ไฟล์นะครับ ไม่งั้นตอน compile มันจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าใช้นานๆ แล้วเข้าใจนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าสำหรับเริ่มต้นนะครับ ก็ขอให้ใช้ชื่อเดียวกับตัว project file ไปก่อนนะครับ entity is นะครับเสร็จแล้วก็บอกว่าจบ entity แล้วนะครับนะครับ อันนี้คือหนึ่งคำสั่งนะครับ พอ entity เสร็จแล้วนะครับ จบต้องปิดด้วย semicolon เสมอนะครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นส่วนของ architecture นะครับ architecture นะครับ ใส่ชื่อเองนะครับ ชื่อของ architecture นะครับ ก็ของผมใส่อะไรดีวะนะครับ main circuit นะครับ my circuit ก็ได้นะครับ นะก็ข้างในวงจรของเราเองนะครับ Off นะครับ เป็น circuit ของตัว entity ไหนนะครับ ใน 1 ไฟล์ VHDL นะครับ เราสามารถสร้างได้หลาย entity แล้วก็สร้างได้หลาย architecture นะครับ ดังนั้นก็จะต้องจับคู่มันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่าตัวนี้เป็นของอันไหนนะครับ XOR gate is นะครับตัว architecture นะครับ จะเริ่มต้นด้วย begin และก็ end นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ architecture เข้าไปนะครับ my circuit แค่นี้เองนะครับ จบแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ทำการบันทึกนะครับ บันทึกก็คือ save ไฟล์ไปนะครับ save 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 นะครับ กด Ctrl S ก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมกด Ctrl S ไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ compile ดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเปิด full screen กันก็ได้นะครับปึ๊บดันหดไปซะงั้นนะครับ transcript ตามลงมานะครับปึ๊บโอเคนะครับนะครับ มันจะได้เห็นชัดๆนะครับ นะครับ พอ compile เสร็จแล้วนะครับ จะ compile บอกว่า compile successful นะครับอันนี้ก็คือมีแค่นี้ก็ compile ได้แล้วนะครับ ทั้งที่ข้างในยังไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่เบื้องต้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องมาประกาศนะครับใน entity นะครับ ใน entity จากเมื่อกี้นะครับที่บอกว่า entity ก็คือ input ทั้ง output ทั้งหมดนะครับ input และ output ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นก็จำเป็นจะต้องประกาศขึ้นมาก่อนนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า port นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เป็น input ก็คือ port A นะครับ A เป็น input นะครับ แล้วก็เป็น std logic ก็คือ standard logic นะครับอันนี้คือ 1 ตัวนะครับพอประกาศ 1 อันเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมาย semicolon ให้เรียบร้อยนะครับ ประกาศตัวที่ 2 นะครับ B นะครับ ตัวแรกไม่สวยขยับหน่อยนะครับ พับนะครับ B ก็เป็น input เหมือนกันนะครับ เป็น std logic นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวของ F นะครับ A B และ F เนาะ เรามี 3 ตัวนะครับ F ก็เป็น output นะครับ เป็น std logic นิดนึงนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวที่มันเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีคนอื่นมากั้นแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ semicolon นะครับ แต่ว่า port ต้องใส่ semicolon ปิดนะครับ ตัว semicolon ตัวนี้นะครับเป็นของ port นะครับ หมายความว่าถ้าลบไอ้นี่ออกนะครับ เราจะเห็นว่ามี port วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็ semicolon ปิดนะครับนี่ได้ 1 อันแล้วนะครับ ถัดมานะครับ การกำหนดค่านะครับ จากสมการแบบนี้นะครับ ใน VHDL เราจะไม่เขียนมันตรงๆแบบนี้นะครับ f เท่ากับแบบนี้ไม่เอานะครับ เราจะใส่แบบนี้ นี่คือการ assign ค่านะครับ บอกว่าเอาด้านขวานะครับ เอามาใส่ด้านซ้ายนะครับ นะนะครับเพื่อให้ดูง่ายนะครับ เครื่องหมายบวกก็คือ or ถูกไหมครับอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับไม่ปิดนะครับ เรามีตัว A ถูกไหมครับ และก็ B bar ถูกไหมครับ N นะครับ B bar ก็คือ not B นะครับ not B นะครับตัวแปรตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ จะได้ดูไม่สับสนมากนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือวงเล็บก่อนนะครับ not A นะครับไม่ใช่ n นะ n n n ถูกแล้ว n นะครับ B นะครับเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟอย่าลืมทุกครั้งนะครับ ต้องเซฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สั่ง compile ใหม่นะครับcompile เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูต่อนะครับ อันนี้คือเขียน VHDL เสร็จแล้วนะครับ compile ผ่านด้วยนะครับ โชคดีจังนะครับ การจำลองการทำงานของวงจรนี้ด้วย Model Sim นะครับ หลักๆแล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขยายก่อนเนาะ หลักๆนะครับก็พอเราเขียนโค้ดเสร็จแล้ว compile เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือป้อนคำสั่งหรือว่าบังคับให้สัญญาณ input เป็นแบบไหนนะครับ แล้วเราก็จะวัด output ออกมานะครับ ในรูปของ waveform นะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ สิ่ง input ที่ผมจะทำก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ input นี่คือแล้วแต่เลยนะครับกำหนดได้เองนะครับ ตามสบายนะครับ แต่ว่าควรเขียนก่อนว่าจะ generate input แบบไหนเข้าไปนะครับ โดยคำสั่งที่ใช้ก็จะมีคำสั่ง force คำสั่ง run นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ หลักๆก็คือจะบังคับให้ A เป็น 0 ยาวไปจนถึง 20 picosecond นะครับ 20 picosecond แล้วก็กลายเป็น 1 ไปอีก 20 picosecond แล้วก็วนกลับมาทำซ้ำนะครับ ส่วน B ก็จะเป็น 0 ไปถึง 10 picosecond แล้วก็ เป็น1ไปถึง 20 picosecond แล้วก็วนซ้ำแบบนี้นะครับ ก็จะมีการวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันนะครับ โอเค นะครับพอได้เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือการ start simulation นะครับ ตัวที่โปรเจกต์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ จะอยู่ใน library ที่เรียกว่า work นะครับ ก็ไปเลือกฟังก์ชันของ XOR gate ของเรานะครับ แล้วก็โอเคนะครับ มันก็จะ start ขึ้นมานะครับ ปุ๊บ ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้คือเข้าสู่การ simulate แล้วนะครับ หน้าต่างตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นของตัว simulation นะครับ ถัดมานะครับ สิ่งที่เราจะมาดูก็คือตัวของ waveform นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ดู waveform นะครับ ตัวนี้ก็คือสัญญาณที่จะเกิดขึ้นนะครับ ตัว source code อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้คือ waveform ที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือกลับมาที่ดูที่รูปเราก่อนนะครับ fit width โอเค สัญญาณที่เราจะทำก็คือให้ A ออกมาที่ 20 picosecond ถูกไหมครับ แล้วก็เป็น 1 นะครับ A เป็น 0 20 picosecond เป็น 1 20 picosecond นะครับ คลิกขวานะครับ ใส่ clock นะครับ มันมีลักษณะคล้าย clock นะครับ duty cycle ก็คืออัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนของตัวนี้เทียบกับความยาวทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือแบบ 50 duty cycle ก็คือเป็น logic 0 ครึ่งหนึ่งเป็น logic 1 ครึ่งหนึ่งของ 1 คาบนะครับคาบที่เราใช้ก็คือ 40 นะครับ ถูกไหมครับ นะครับ คาบตัวนี้นะครับ ก็คือ 40 picosec นะครับ แล้วก็ logic high ก็คือ 1 logic low 0 นะครับ first edge เป็น rising นะครับ rising ก็หมายถึงว่า first edge rising หมายความว่ามันจะเริ่มต้นด้วย 0 แล้วก็ขอบครั้งแรกก็จะกลายเป็น 1 นะครับ logic 0 แล้วก็วิ่งด้วย logic 1 นะครับ อันนี้คือตัว A นะครับ การสั่ง force นะครับ สังเกตนิดนึงนะครับ ใน transcript ข้างล่างนะครับ มันจะมีคำสั่งโผล่มาให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเค ขยับขึ้น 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 โอเค นะครับ การ add หรือว่าทำอะไรสักอย่างนะครับ มันจะมีคำสั่งขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถพิมพ์คำสั่งต่างๆ เหล่านี้จากข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนหลังๆ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ การ add data หรือการ force อะไรสักอย่างนะครับ จะยังไม่เกิดผลนะครับ เพราะว่าเรายังไม่สั่งให้มันรันนะครับ เพราะฉะนั้นมา add ต่อนะครับ อันนี้ก็ตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ B มีคาบเท่ากับ 20 นะครับ แล้วก็ duty cycle ก็คือ 50% เหมือนกันนะครับ First aid ก็เป็น rising นะครับ โอเคนะครับ พอได้ 2 อันเสร็จแล้วก็สั่งไปรันนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเมนูรันอยู่ข้างบนนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเวลานะครับ ว่าจะให้รันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมรัน 100 picosec นะครับ ลองดูนะครับ นะครับสิ่งอันนี้คือสิ่งที่ได้ออกมานะครับมีเมนูซูมตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ zoom full นะครับ หมายถึงว่าเราจะดูเฉพาะตรงส่วนที่มี waveform เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากนี้ไม่ดูนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ zoom full ทุกครั้งที่มีการลากตัว cursor เนี่ยนะครับ สังเกตด้านซ้ายมือนิดนึงนะครับ มันจะมีความสัมพันธ์ให้ดูนะครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ พอข้ามผ่านมาแล้วนะครับ 1 0 ออกมาเป็น 1 เนี่ยนะครับปึ๊บ0 0 0 1 1นะครับ ก็วิ่งแบบนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้มานะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือการ simulate วงจรนะครับ หมายความว่าถ้า x เป็น 1 เอ้ย a เป็น 1 y b เป็น 1 นะครับ f ที่ได้ก็จะเป็น 0 นะครับ นะครับ พอเปลี่ยนใหม่เป็น a เป็น 1 b เป็น 0 ออกมาก็จะได้เป็น 1 นะครับ 0 1 นะครับ output ก็ได้เป็น 1 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 0 0 output ก็จะได้เป็น 0 นะครับมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ของเราทำวงจรง่ายๆนะครับ อะนะครับ วิธีการเคลียร์นะครับ วิธีการเคลียร์ของกราฟของตัวนี้ก็คือกดตัวนี้นะครับ กด restart นะครับ restart ก็คือการเริ่มการ simulate ใหม่นะครับ จริงๆแล้วเมื่อกี้นะครับ ลืมทำให้ดูไปนิดนึง คือเราสามารถสั่งสัญญาณไปต่อไปได้เรื่อยๆนะครับอ่ะต่อมาอีกทีก็ได้นะครับ ดูใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมใช้ clock ให้ดูแล้วนะครับ เราจะลองมาทดสอบการ force ดูนะครับ force logic 0นะครับ บังคับให้เป็น logic 0นะครับ ตัว A เป็น logic 0 B เป็น force ด้วย logic 1 นะครับ พอเรา run ที่ 100 picosec นะครับ ลองมาดูนะครับ A ก็จะกลายเป็น 0 B ก็จะกลายเป็น 1 นะครับ ส่วน F คือ output นะครับ มันจะขึ้นอยู่กับวงจรเราเองนะครับ แล้วถ้าเราจะเพิ่มไอ้นี่ใหม่นะครับ force ใหม่นะครับ จากเดิมเป็น 0 นะครับ เราจะให้มันเป็น 1 บ้างนะครับ ถ้า 1 1 จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ ค่านี้ก็จะคงเดิมนะครับ ก็สั่ง run ไปอีก 100 picosec นะครับ อันนี้ซูมดูนะครับ อ่ะนะครับ ตัวที่ 2 เป็น 1 ไอตัว A เป็น 1 นะครับ B ก็เป็น 1 นะครับ B เป็น 1 อันนี้คือ 100 picosec แรกนะครับ ที่เราใช้ไปนะครับ แล้วก็ 100 picosec ถัดมานะครับ ที่เรา simulate ครั้งที่ 2 นะครับ ใครจะซิมแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะช้านะครับ แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ก็ force ใหม่นะครับ force ใหม่เป็น 0 นะครับ แล้วก็สั่ง run ไปอีก 100 picosec นะครับ แล้วก็ซูมนะครับ อันนี้คือ 100 picosec แรก 100 picosec ถัดไป แล้วก็ 100 picosec ปัจจุบันนะครับ อันที่ทำล่าสุดนะครับ จริงแล้วพวกนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้ run เท่าไหร่นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการจำลองการทำงานแบบที่ 1 ก็คือบังคับมาจากตัวนี้เลยนะครับ มีเมนูมีอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งโอเคไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันดูค่อนข้างช้านิดหน่อยนะครับอ่ะลองลงมาดูนะครับ มาดูที่ transcript ข้างล่างนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถสั่งที่ transcript ได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พอเราจะเคลียร์กราฟทั้งหมดนะครับ หรือว่า restart นะครับ แล้วสั่งพิมพ์ไปเลยนะครับว่า restart นะครับ มันก็จะให้ผลแบบเดียวกันกับการทำเมนูข้างบนทั้งหมดเลยนะครับนะครับคำสั่ง force นะครับ force ก็คือการต่อ logic 1 หรือ logic 0 ถูกไหมครับอ่ะก็เราทำได้เหมือนเหมือนข้างบนนะครับ force A ด้วย logic 0 นะครับ force A 0 นะครับแล้วก็ force B ด้วย logic 1 นะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ run นะครับ ในกรณีผมต้องการ run ด้วยเวลาที่แน่นอนนะครับผม run 20 picosec นะครับ 20 picosecond นะครับสิ่งที่ได้ก็จะเกิดขึ้นแบบเดียวกันนะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ ฮะ restart ใหม่ก่อนนะครับ restart นะครับ กลับไปที่ไฟล์ของเรานะครับ คือผมอยากสร้าง waveform แบบนี้นะครับ ผมก็จะสั่งด้วยคำสั่ง 2คำสั่งง่ายๆ แบบนี้นะครับ ปึ๊บครับ force A นะครับ เป็น 0 ด้วยเวลานะครับ 10 เดี๋ยว กลับมาแป๊บนึง A เป็น 0 ด้วยเวลา 20 picosec นะครับ 20 picosecond เสร็จแล้วให้กลายเป็น 1 ต่อนะครับ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โทษโทษโทษนะครับ เป็น 0 delay time คือ 0 นะครับ แล้วก็เป็น 1 ด้วยเวลา หลังจากนั้นนะครับ 20 picosecond นะครับ แล้วก็ repeat ทุกๆ 40 picosecond นะครับ อันนี้ตัวที่ 1 นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ force B นะครับ เป็น 0 delay 0 นะครับ แล้วก็เป็น 1 ทุกๆ เท่าไหร่ A เป็น 1 เท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ 10 picosecond นะครับ 10 picosecond นะครับ แล้วก็ repeat ทุกๆ 20 picosecond นะครับ นะครับ นิดนึงนะครับ สัญญาณแต่ละตัวนะครับ มองแยกคนละอันกันเลยนะครับ จะได้ง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สัญญาณ A นะครับ เปลี่ยนแบบนี้นะครับ ก็ดูเฉพาะ A นะครับ ไม่ต้องไปสนใจ B นะครับ แล้วเราก็ force ตามนั้นเลยนะครับ ส่วน B เป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจ A นะครับ ลักษณะ VHDL อย่างหนึ่งก็คือเป็นตัว concurrent นะครับ คือไม่ต้องสนใจชาวบ้านชาวช่องนะครับ ตัวเองเป็นอะไรก็ทำแบบนั้นได้เลยนะครับ เสร็จแล้วผมลอง run ดูนะครับ ลอง run ดูที่สัก 200 picosec นะครับ picosecond นะครับ อ่ะนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้ขึ้นมานะครับ ปั๊บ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  อ่ะนะครับ เราจะเห็นได้ว่า A นะครับมา 20 แล้วก็ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน B ก็จะ waveform อย่างที่เราอยากได้นะครับ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ พึบอ้าวเวรกรรม <laughs> โอเคนะครับ A ก็คือ0ถึง20 picosecond นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้ออกมาปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราจะได้ถัดจากมาก็คือ เราสามารถเอา waveform ตัวนี้นะครับ เอามาส่งใน report ได้นะครับ โอเค ก็ VHDL เบื้องต้นก็ขอแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ว่าเราจะมาทดลองอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ